โอ้นี่ วันนี้นะครับมาที่ บ้านพี่อมร ที่ท่าใหม่นะฮะหลังโรงเรียนอะไรท่าใหม่ใช่ไหม
ป่าแดงป่าแดง
ป่าแดง นี่ครับ หลังเก็บเกี่ยวนะฮะ ต้นกี่ปีพี่อมร
7ครับ
7 ปี นี่ฮะหลังเก็บเกี่ยว คือต้องบอกว่าพี่อมรนะครับ ปีนี้นะคะ ใช้เต็มที่ตั้งแต่ต้นฤดูเลยเนาะ
ต้นฤดูเลย
เป็นไงบ้างพี่อมร
ก
สอบถามนิดหน่อย
็มันก็จากที่ใช้มาจากสังเกตดูจากที่ใช้มาทุกอย่างมันก็แลผิดปกติกว่าก่อนที่เคยใช้มานะ
แล้วเรื่องต้นทุนเป็นไงบ้าง
ใบ ต้นทุนประหยัดกว่าก่อนเยอะ
ประหยัดถือว่าประหยัด
ประหยัดครึ่งต่อครึ่งเลย
ก็คือว่าพี่อมรใช้แค่คู่หู
ใช่
หญิงเกษตร แล้วก็
ใช่
ยาลายาฆ่าแมลงหลัก
ยามียา ลาฆ่าแมลงยาฆ่าแมลงเป็นบางตัวที่เราจะต้องใช้แค่นั้นที่เสริม
ๆอ๋อ โอ้นี่ถือว่า
อย่างมีเพี้ยผมก็บวกยาเพี้ย
ครับ
มีลาผมก็บวกลา
แต่
แต่ตัวยืนพื้นคือคู่หู
อ๋อ แล้วกลุ่มเคมีอ่ะ
กลุ่มเคมีผมก็จะใช้จำพวกของหญิงเกษตรนี่แล้วช่วงหลังนี่ผมที่ว่าเป็นลูกแล้วผมก็เอา
ปุ๋ย ครับ
เคมี
อ๋อ ที่เป็นสูตร
เป็นสูตรแล้วมาบวกกับ
อ๋อโอเค หญิงเกษตร
หญิงเกษตรแค่นั้น
อ๋อ แล้วเรื่องผลผลิต
ผลผลิตปีนี้ก็ได้เยอะอยู่
มากขึ้นกว่าที่
โอ้ยครึ่งฝ่าเลย
โอ้ ครึ่งหนึ่งเลยเหรอ
ครึ่งฝ่าเลย
อ๋อ
ก็จนว่าไม่อยากใช้อะไรแล้ว <laughs> ตัวนี้อย่างเดียวเลย
<laughs> วันนี้ก็มาส่งให้พี่อมรเหมือนกันนะฮะ เลยขออนุญาตเข้ามาชมสวน นี่ แล้วหลังเก็บเกี่ยวเป็นไงบ้าง พี่อมรเรื่องต้นความโทรมเป็นอย่างเงี้ย
ก็เรื่องความโทรมก็ไม่โทรมนะก็ปกติดีไม่มีอะไรผิดแปลก
อืม อันนี้ยังไม่ได้ล้าง
ยัง
ยังไม่ได้ล้างต้นใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะตัดยางผมจะล้างเลย
อ๋อตัดยางล้างทำใบต่อเลย
ทำใบต่อเลย
แต่เนี่ยผมจะให้ดูใบนะฮะ ใบค่อนข้างที่จะ สวยอยู่นะฮะ นี่
ครับ
อันนี้คือต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในอีกสวนนะครับ ที่ใช้แบบเต็มฤดูกาลนะฮะ นี่ฮะหลังใบ ผมถามหน่อย ตลอดเวลาที่ใช้มา ครบฤดูกาลเนี่ยเรื่องแมลงเป็นไงบ้าง
เมื่อเรื่องแมลงเนี่ยหมายถึงว่าพวกแมลงอะไรพวกจะเป็นพวกเพลี้ยพวกหนอนหรือว่าจะเป็นไก่ฟ้าอะไรพวกเนี้ยผมก็คิดดู
ครับ มันลดลงไหม
แล้วว่า ลดลงมันไม่เหมือนทุกปีทุกปี
โอ้ นี่
มันลดลงแต่บางครั้งไอ้ที่ว่ามันมีจริงๆก็ช่วงที่ว่ามันขึ้นลูกมา
ครับ
ผมก็ระวังเพลี้ยช่วงนั้น
อ๋อ
7 วันหรือ10 วันผมก็จะพ่นคู่หู
เพ ราะจริงๆในตัวไคโตซานเนี่ยจะมีตัวบล็อกไข่แมลง ที่เราบอกกันมาเนี่ย ผมก็เลยอยากถามกับคนใช้จริงๆเลยว่า เรื่องพวกแมลงพวกนี้มันจะ
มันลดน้อยลง
ลดน้อยลงใช่ไหม
ลดน้อยลง
สุดยอด นี่เป็นอีกหนึ่งสวนนะฮะที่การันตีได้เลยว่าใช้แบบ
ใบก็สวยสวยหมดแหละใบไม่โทรมไม่ต้นก็ไม่โทรมไม่ไป
เต็มฤดูกาล ต้นถือว่าไม่ใหญ่นะต้นอยู่ประมาณ
นะ
ไม่ถึง10 เมตรนะ
ไม่ถึงครับไม่ถึง ประมาณ 8 เมตร
นี่ฮะ 8 เมตรนะฮะ
ประมาณ8 เมตรความสูงประมาณ8 เมตร
ทำทรงพุ่มโอ้นี่ โอ้ แล้วลูกเป็นไงมั่งอ่ะ
น้ำสวยลูกสวยโอ้ก็ตัดไป
ลงชมไหม
นะชมไปลูกสาวเอาไปขายไปเห็นเขาคัดเราแล้วที่เอาไปถึง2 ตันเนี่ยคัดเหลือประมาณเหลือ70 โล
โอ้
ที่ออกมานะตกท้ายมา
ตกไซส์อะฮะ
70 โล
จาก
2 ตัน
อ๋อจากทั้งหมดอะนะ
2 ตันไปที่2 ตัน2 ตันเนี่ยคัดประมาณ
อ๋อ
อย่างมากเนี่ยไม่เกิน100 โลที่ว่า ทุนที่แรกเลยไม่มีตกท้ายเลยผมตัดไปอ่ะคือเบอร์กล่องล้วนๆแล้วช่วงหลังเนี่ยคือจะมีตกท้าย70บ้าง100
โอ้
โลบ้างคือมันมีหางเล็กๆปนไป
แล้วที่เขาบอกว่า
ก็
<coughs> ใบอ่อนมาลูกจะร่วงในการฉีดพ่นของคู่หู
อย่าไปเชื่อเขา คู่หูเอาอยู่
เอาอยู่ปีนี้คือ
เอาอยู่เอาอยู่ ที่ว่าใบอ่อนโดนลมใบอ่อน ใบหลุดไปแล้วมีใบอ่อนมาเนี่ยมันทั้งคู่แล้ว7 วันพ่น7 วันพ่น
อ๋อพี่อมรใช้สูตรคือถ้าใบมาปุ๊บก็คือ7 วันฉีด 7 วันฉีด
7 วันฉีดเลยแล้วใบมันจะ
ชัดเทฉลาดเลย
กลางเร็วเทตลาดเร็ว
โอ
แล้วมัน้ก็ไม่ร่วงคือว่าใบ ผมคิดว่าใบมันจะ การที่ว่าถ้าเราทำให้มันช้าแล้วไม่ใช้คู่หูเนี่ยผมคิดว่าต่างจากปีที่แล้วที่ผมใช้มา
ครับ
แต่ผมใช้คู่หู ก็กลับไม่ใช้ผมคิดว่าคู่หูเนี่ย เร่งให้ใบกลางเร็วกว่าแล้วก็ไม่แย่งน้ำตาลหรือว่าสารอาหารมาจากลูกแล้วทำให้ลูกไม่หลุด
อืม อืมครับ
แต่ทุกปีทุกปีที่เป็นเดือยไก่แดงๆผมไม่ได้ใช้คู่หูนะ
ครับ
พอใบดึงสารอาหารมาเลี้ยงใบปุ๊บจะปล่อยลูกหมดเลย
โอ้
แต่ปีนี้ ลองดูก็ไม่หลุด
อืม
ไม่หลุดไม่หลุด
แล้ว ได้โดนภัยธรรมชาติไหมปีนี้
โอ้โหโดนลม
ก็โดนนะเนาะ
โดน
ก็ต้องยอมรับมันว่า
เนี่ยใบธรรมชาติก็คือว่า
ธรรมชาติอะเนาะ
ธรรมชาติผมก็ไม่ได้ทีเดียดอะไร
อืม แต่ถ้าโดยรวมแล้วก็ถือว่ายังได้น้ำหนักค่อนข้างที่จะเพิ่มมาจากปีที่แล้ว
โอเค น้ำหนักโอเค สวยหนามสวยลูกสวย หนาม
อืม
มีคนมาบอกอุ้ย ทุเรียน7 ปีเนี่ยมันต้องบิ๊กมันต้องเป็นเคเป็นโบแล้วทำไมทำในหนามสวยอย่างนี้
<laughs>
เขาก็ว่าผมนะว่าทำทุเรียนได้แบบนี้เนี่ยไม่มีโบไม่มีเคเลยอ่ะ
ผมขอสั้นๆฝากคนที่ยังไม่เคยใช้คู่หูมหัศจรรย์แล้วก็หญิงเกษตรหน่อย
กว่าคนอยากแนะนำคนที่ยังไม่ได้ใช้อ่ะผมอยากจะลองให้เปิดใจใช้คู่หูกับหญิงเกษตรดู ว่าจะแตกต่างกับสิ่งที่เคยใช้มา มากกว่ากันแค่ไหนแล้วอีกอย่างหนึ่งใช้หญิงเกษตร กับคู่หูต้นทุนจะประหยัดกันฝ่าครึ่งเลย
โอ้
ถัง1,000 ลิตรเนี่ยต้นทุนประมาณ 1,200
โอ้
ถัง1,000 ลิตรนะ
ครับ
ผมลองคิดดูถ้าใช้ตัวอื่นก่อนเนี่ย 2,000 กว่าถึงบางตัวถึง 3,000 ไม่รู้ยาตัวไหน 3-4 ตัวผสมกันนะ
อ๋อครับผม
เนี่ยมันเปลืองทุนแรงตรงนั้นแต่มาใช้หญิงเกษตร ก็หมดปัญหาตรงนั้นเลยเราใช้เพียงแค่ว่าหญิงเกษตร ก็คู่หูกับ
หญิงเกษตร
หญิงเกษตรตัวยืน
ครับ
ใช้ตัวยาเนี่ยคู่หู หมายถึงว่าถ้ามีแมลงเราก็บวกยาฆ่าแมลงมีหนอนเราบวกยาฆ่าหนอนเนี่ยว่ายังไม่ได้ใช้อ่ะลองเปิดใจใช้ดู
อืม ครับ
ว่า จะจริงอย่างที่ผมพูดไหมหรือว่าอยู่ใกล้เคียงมาเยี่ยมชมที่สวนผมได้ว่าการที่ใช้เป็นยังไง
โอ้ขอบคุณ
เนี่ยหลังจากนี้อีก2 เดือนมาดูใบไหนใหม่ได้เลย
ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับการได้เที่ยวชมหลังเก็บเกี่ยวที่สวนพี่อมรนะครับ นี่ฮะ ฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับกับเพจเจี๊ยบซ่านะครับ สอบถามในเรื่องโปรโมชั่นนะครับกับคู่หูมหัศจรรย์และปุ๋ยตาหญิงเกษตรนะฮะ นี่ เราให้ดูบรรยากาศหลังเก็บเกี่ยวหลังจากเสียได้เงินแล้ว <laughs> โอเคนะครับขอบคุณมากครับ